สวัสดีครับ ผมจะมาสอนเพลงคนเก็บฟืนทีละ2ห้องนะครับ เริ่มจาก ดันสายจากช่องที่14นะครับ ครึ่งเสียง แล้วก็ดีดช่องที่14 ดีดช่องที่12 ทีนี้ ดีดช่องที่14 แล้วดันสายขึ้นไปครึ่งเสียง แล้วปล่อยลงมาอย่างนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นดีดที่ช่อง12 ดีดแล้วก็ตบนะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็ดีดช่อง15 ที่เส้น2นะครับ แล้วก็ดีดที่ช่อง12เส้น1แล้วก็ดันสายขึ้น1เสียงเต็ม แล้วก็ปล่อยสายลงมาครับ สองห้องต่อไปนะครับ ดีดเป็นแบบออกเต็ปนะครับ ช่องที่14เส้นที่3แล้วก็ช่องที่17นะครับ เส้นที่1แล้วก็17อีก1ทีแล้วก็10ช่องที่13นะครับ เส้นที่3แล้วก็ช่องที่16เส้นที่1ต่อไปครับ ช่องที่12เส้นที่3ดีด2ครั้ง แล้วก็12 14นะครับ เส้นที่3 12 13 15นะครับ เส้นที่2แล้วก็สไลด์ไปที่ช่องที่17นี่นะครับช้าๆต่อไป ช่องที่15นะครับ เส้นที่1ช่องที่17เส้นที่1แล้วก็ดันสาย แล้วก็ดันดีดอีกทีหนึ่งแล้วก็ดันสายแล้ว ดีดดันสายแล้วก็ปล่อยลงมา อย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ก็คือ ดีดหนึ่งครั้งดันสาย ดีดทีหนึ่งดันสายสองครั้ง แล้วก็ดีดซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาจบที่17นะครับเอาใหม่นะ ต่อไป ช่องที่12นะครับไอ้14เส้นที่1ดีด แล้วก็ตบลงไปที่ช่องที่17เส้นที่1นะครับแล้วก็ดึงมาที่14โอเคแล้วก็มาดีดที่ช่องที่17เส้นที่2แล้วก็14เส้นที่1แล้วก็จบด้วย ดันสายที่ช่องที่17เส้นที่2ครับ นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดีด ก็คือดันค้างอย่างนี้ ก็ลูดสายไป ต่อไปนะครับ ช่องที่15ดันสาย1เสียงเต็มนะครับแล้วก็ดีดที่ช่องที่15ช่องที่12แล้ว ต่อไปเนี่ยก็คือต้องดันสายขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีดนะครับเขาเรียกว่า pre-bending เหมือนอย่างนี้ครับ แล้วก็เขี่ยพอ pre-bending แล้วก็ดีดใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยลงมา แล้วก็ดึง ต่อไป ช่องที่14นะครับ เส้นที่4แล้วก็12เส้นที่3 14เส้นที่3แล้วก็12เส้นที่2ต่อไปดันสายนะครับตอนจบ เส้นที่2ช่องที่15แล้วก็ ช่องที่12เส้น1แล้วก็จบสุดท้ายที่ช่องที่17นะครับดันสาย ลองช้าๆนะครับ ขอบคุณมากครับ